ก็ส่วนตัวผมนั้นก็คือเป็นรองประธาน Young Smart Farmer ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงเพื่อการอนุรักษ์และส่งเสริมอาชีพและวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ใช้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ว่าชันโรงบูโดยี่งอครับ แล้วก็เป็นประธานเครือข่าย กลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงจังหวัดนราธิวาสด้วย มีสมาชิกในเครือข่ายจังหวัดนราธิวาสนั้น สี่ร้อย กว่าคนนะครับ เป็นเกษตรกรรายเดียว เป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่มาวันนี้เนี่ย โดยภาพรวมแล้วคือ มานำเสนอก็คือนะครับตัวแทนของ Young Smart นะครับ กิจกรรม Young Smart ที่เราทำกิจกรรมชันโรงตอนนี้มีอยู่ สิบห้า คนนะครับ สิบห้า คนเนี่ย เป็นผู้ประกอบการอีก ห้า คนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ แต่ละวิสาหกิจชุมชนก็มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของแต่ละกลุ่มนะครับ ส่วน กลุ่มเครือข่ายจังหวัดที่ว่านั้นมี สี่ร้อย กว่าคน มี สิบสอง วิสาหกิจชุมชนนะครับ ถ้าถามว่าเราชูจุดเด่นอะไร อย่างที่บอกครับ พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่หลายๆคนรู้จัก ที่ต่างประเทศรู้จัก มาเลเซีย จีน สิงคโปร์ บรูไน นะครับ ที่ตลาดพื้นที่ปลายน้ำรู้จักก็คือเทือกเขาบูโด เทือกเขาบูโดเนี่ยคุมในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หนึ่งอำเภอของปัตตานี หนึ่งอำเภอของจังหวัดยะลา แล้วก็อีกสิบเอ็ดอำเภอควบคุมพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส ซึ่งจังหวัดนราธิวาสมีสิบสามอำเภอใช่ไหมครับ แต่จุดลักษณ์เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเราเนี่ย พื้นที่ที่สมบูรณ์ พื้นที่ที่เป็นต้นน้ำ ควบคุมสิบเอ็ดอำเภอนะครับ ทำให้เกิดแหล่งต้นน้ำที่ อุดมสมบูรณ์จากเทือกเขาบูโดนะครับ ไหลเรื่อยเชื่อมโยงผ่านชุมชนสู่ ลำคลองแล้วก็ลงทะเลทำให้เกิดระบบนิเวศ เขาเรียกว่าป่าเขาพุนาเล พันไม้ที่หลากหลายนะครับ สู่การอนุรักษ์ นำไปสู่น้ำผึ้งชันโรงที่จะได้คุณภาพ เพราะว่ากระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ขอสไลด์ต่อไปครับ อย่างที่กล่าวแนะนำก่อนหน้านี้ก็คือว่า เรามีการกระบวนการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย ที่ผ่านมาผู้ประกอบการที่ทำกิจการชันโรง ที่นานที่สุดก็คือสิบปีนะครับ การดำเนินการของเราเนี่ยจังหวัดที่ว่าณวันนี้นั้นเรามีทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ก็คือตั้งแต่เพาะสายพันธุ์ ชันโรงนะครับ กระบวนการต้นน้ำแล้วก็ผลิตกล่องเพื่อใช้เองใช้ในเครือข่าย ส่งออกขายต่างพื้นที่ ส่งออกขายประเทศใกล้เคียงก็คือมาเลเซียนะครับ กระบวนการกลางน้ำมี Young Smart Farmer ในพื้นที่จังหวัดที่ว่าเนี่ยผลิตเครื่องดูดที่ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรผู้ชันโรงเอง เพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆปีนั้น มันจะเป็นเครื่องที่นำเข้าจากต่างประเทศ แต่ มันไม่ตอบสนอง กระบวนการในการเก็บผลิตมันก็ยาวนานนะครับ ก็อย่างที่บอกครับคือเรามีการกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำปลายน้ำปลายน้ำเนี่ย สิบห้าผู้ประกอบการอย่าง Smart Farmer ห้าวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีห้าแบรนด์ผลิตภัณฑ์ ทำไมเราต้องทำเครือข่ายอย่างนี้เพราะเรามีจุดเด่นแล้วก็คือต้นน้ำจากเทือกเขาบูโด มารวมกันเป็นแบรนด์เดียวก็คือชันโรงนราธิวาส ซึ่งตอนนี้เราเขาเขาเรียกว่า กระบวนการในการยื่นขอจด จี ไอ นะครับเพราะเราเชื่อว่าน้ำผึ้งของเราจะเป็นเอกลักษณ์ความแตกต่างจากพื้นที่อื่นมากครับ สิ่งที่เราคาดหวังนะครับในโครงการนี้ก็คือ เนื่องจาก ที่ผ่านมานั้น กระบวนการให้ได้น้ำผึ้งที่ว่ายากแล้ว แต่ที่ยากกว่าก็คือกระบวนการโปรเซสน้ำผึ้งเพื่อเป็นน้ำผึ้งที่ ปลอดภัยมีคุณค่ามีสรรพคุณทางยาสูงนะครับสู่การรับรองที่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดครับ งบประมาณที่เราคาดหวังที่จะขอก็คือ ตัวอาคารบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานทั้งอย.และก็ฮาลาลนะครับ งบหนึ่งล้านบาทแล้วก็เครื่องและความชื้นที่สามารถย่นระยะเวลาในการโปรเซสน้ำผึ้งก็คือ สี่แสนบาทครับขอบคุณมากครับ